คนอื่นรีวิวเป็นชาติแล้ว ผมเพิ่งมารีวิว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะผมวันนี้คุณก็มาพบกับผม No Reviewtoys วันนี้ผมจะมาแกะเหรียญแคมปัสของ Mask Rider Revice ซึ่ง หมดเขต 31มันหมดเขตมันบอกว่าเนี่ย มัน หรือเปล่าทุกคนเห็นหรือเปล่า ไม่รู้ กล้องผมมันไม่โฟกัสนะ มันบอกว่าหมดเขต 31 กรกฎาคมนะ วันนี้วันที่ผมถ่ายวันที่ 13 สิงหานะ อาจจะมีเสียงรถหน่อยขอไปด้วยนะ ผมถ่ายวันที่ 13 สิงหานะผม <laughs> ซึ่งมันก็ยังมีอยู่นะว่า เดี๋ยว ขอแกะและจัดเรียงก่อนนะผม โอเค ผมก็ได้จัดเรียงเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะผม ซึ่ง Mask Rider Revice เนี่ย เรื่องนี้ผมไม่ได้ตามเลยนะผม ตัวไหนที่ผมไม่รู้ชื่อก็ ขออภัยก็แล้วกันนะผม ผมไม่ได้ตามเลยนะเรื่องนี้ เดี๋ยวมา ขอแกะนี้ออกมาก่อนนะโอเค ครับผมก็ได้แกะออกมาแล้วนะครับ เป็นจำนวน 10 อัน รู้ไหมทำไมถึงเป็น 10 ที่จริงต้องเป็น 12 ใช่ไหม เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดขึ้น2ซองตอนที่ผมแกะ อ่ะ อันนี้ซองแรก พอผมแกะใช่ไหม ผมจะดึงอันนี้ออก แต่ว่ามันพรุบหลุดออกมาแล้ว โอ้โห ด้านในมันก็ เห็นขนมเลย ตอนนี้อีกอันหนึ่ง พอผมดึง มันดึงไม่ออกดูมันดึงไม่ออก มันติดโคตรแน่นนะอันนี้ไม่รู้ใช้แบบกาวตาช้างติดหรือเปล่า อันนี้มันก็หลุดออกมานะผมเหรียญนี้สองซองนี้นะผมก็เนี่ยได้สองเหรียญนี้ ตัวนี้มันเป็นน้องของพระเอกอะผมจำชื่อไม่ได้มาสค์ไรเดอร์อะไร ครับ จำชื่อไม่ได้นะว่าเป็นมาสค์ไรเดอร์อะไรสองตัวเนี้ย ใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะผม อันนี้มาสค์ไรเดอร์โอเวอร์เดมอนนะผม ได้ดูบ้างแหละแต่ไม่ได้ดู ทุกตัวนะ ตามบ้างนะแต่ทำไมกล้องไม่โฟกัสหน่อยวะ กล้องโฟกัสหน่อยดิกล้อง ไม่โฟกัสเรื่องของมัน นี่มาสค์ไรเดอร์โอเวอร์เดมอนนะ โอเค กับน้องพระเอกตัวนี้ไป สองอันแรกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน 10 ซองนี้ ไป ซองแรกนะผม คือมันแกะยากมากนะครับ มันแกะยากโคตรๆเลยสำหรับขนมแคมปัสอันนี้ นะ อันแรกผมเป็น Mask Rider Revice แล้วก็ Mask Rider Vice นะผมสองตัวนี้ นะ ภาพไม่ชัดอะกล้องผมนี่นะ ประมาณนี้ Revice กับ Vice สามอันแล้ว ต่อ ผมอาจจะหายไปนานหน่อยนะช่วงนี้เพราะไม่รู้ไม่มีเวลา อันนี้เป็น Mask Rider อะไรสักอย่างผมไม่รู้จัก ก็บอกแล้วนะเรื่องนี้ผมไม่ได้ตามเลยนะ รู้จักบางตัว มั้ง มาอันนี้เป็น Mask Rider รีไวซ์ตอนใช้ White Stamp Double หรือเปล่า นะครับผมอันนี้ มาตัดไป อันนี้โผล่ออกมาแล้วอะไรวะเนี่ย อันนี้เป็น Mask Rider รีไวซ์ ตอนใช้ Rider Kick ทำไมไม่รู้ผมพยายามกดโฟกัสแล้วนะโทรศัพท์ผมแต่มันไม่โฟกัสเลย มาส่งต่อไป ผมพยายามกดโฟกัสแล้วนะโทรศัพท์ผมแต่ว่ามันไม่โฟกัสเลย อันนี้เป็น White Stamp นะผม อะไร White Stamp What ไม่ได้ดูเรื่องนี้ นี่ผมก็เลยไม่รู้อะไรเลยมาแกะแบบงงๆนะครับ เก็บเพาะสะสมแล้วก็กินขนม อันนี้ผมเป็น ก็ไม่รู้ชื่ออีกเช่นเคยนะผมเป็นมาสค์ไรเดอร์รีไวซ์ อันนี้มาซองต่อไปเหลือ ที่สองแล้วเอาอันนี้หลุดอีกแล้วคือมันแกะยากแล้วทีนี้พอแกะมันหลุดบ่อยอันนี้มันเอ้ยมีสองอันว่ะนี้ เฮ้ยอันนี้มีสองอันนะทุกคน อันนี้ White Stamp ของเดมอน กับ ตัวร้ายหรือเปล่า อุ้ยได้มาสองอันเลย มาเลย สามอันสุดท้าย สามอันสุดท้ายแล้วผมก็มาแกะแบบงงๆนะคลิปนี้ แกะแบบโคตรงงเลยคลิปนี้แกะงงๆ ไม่รู้จักครับ ไม่รู้จักกับตัวคลิปนี้ รู้จักแค่ รีไวท์ไวเดมอนสามตัวนะเรื่องนี้ มาอันนี้นะครับ Mask Rider ไม่รู้อะแต่เหมือนโกดเลย เหมือนโกดเลยนะ คือบอกว่าคลิปเนี้ยแกะแบบงงๆนะครับ แกะแบบโคตรมั่วคลิปนี้ โทรศัพท์เหรอ ยังวะ โทรศัพท์หรืออะไรนะโอเค น่าจะสเก็ตบอร์ดนะผม เดี๋ยวผมขอจัดวางเหรียญก่อนนะผมโอเค ครับผมตอนนี้ผมก็ได้นำมาจัดเรียงเป็นอันที่เรียบร้อยก็จะได้มา 13 เหรียญเรียบร้อยแล้วนะผม ได้ฟรีมา 1 เหรียญนะผม โอเค นี่ก็จะประมาณนี้นะผมเป็นเหรียญแบบธรรมดา 5 อัน แล้วก็เป็นเหรียญทอง 3 อันนะผม โอเคสำหรับถ้าชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ